นี่ไงนี่ไงโอ้สวยเลยสวยเลยทำเงี้ยโอ้สวยเลยสวยเลยโอ้ของดีของดีแล้ววายมาเงี้ยโอ้เอาสวยเลยสวยเลย เคสเดี๋ยวสองเลยน้องชายโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไอโยโบวันนี้กูจะมาเล่นมังกรถลาลมพยมถลาโลกกันนะครับผมมาเลยครับ ด้วยงบ14,000โอ้โห ดอกนี้ bet ไอ้อะ80 auto 34น้องชาย อย่าไปคิดอะไรเยอะแล้ว10มาก่อน สวยเคโอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นเควะไอ้เหี้ย คนไทยหลอกลวง เออหืองามงาม งามงามเรือบังเรือใบออกมาให้หน่อยด้วย สบายไกลผ้าใหม่ยังไง อะไรเช่นไร ปึ๊บโห10ทั้งหน้าไอ้เหี้ยเข้าฟรีดิน้อง scatter กี่ตัวเนี่ยเข้าฟรีเกมนี้ มาเร็วไปเร็วครับเกมเร็ว ไหนกันเมื่อวานรับโชครับทรัพย์รับอันใหญ่ไปผมนั่งยิ้มเลยโอ้โหที่ลูกเฮ้ยอยู่ดูโอ้โห หน้าเมื่อกี้แม่งแบบหน้ากดนะกูกดย้อนหลังครับ หน้ากดฟรีฟรีไอฟรีเข้าหน้ากดซื้อ feature จัดเลยแบบ กบทองเต็มนะ นะอ๋อเฮียใจหายหมด6ตัว6รอบ4ตัวคูณ มาต้องบึ้มบัมซัมเบ้อะมั้งอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออ โอ้โห ไม่ใช่แหละ ก็ไม่ใช่แหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่โอ้โห อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยโอ้โห8 บาท กูซื้อมาดิมึงเป็นเหี้ยอะไรเกมเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายเจ้ากับกูไงอีสานหัวร้อนว่ะ ไอ้เหี้ยมึงป้าสปินโอ้โหแค่กี่ปีตัวคูณแค่เนี้ยไม่แตกมึงบ้าเปล่าวะที่เกมปัญญาอ่อนหนอ ไอ้ ดูไว้นะครับไอ้เหี้ยเกมส้นตีนอย่าไปหาเล่นเลย ดูแม่งจ่ายกูเท่าไหร่ จ่ายกู48 บาทไอ้เหี้ย อะดิ ไหนคูณ200อะแหมเหมือนจะเยอะไอ้ควายกูจ่ายไป 8,000 ไอ้เหี้ย โอ้เกมปัญญาอ่อนนะครับไอ้เหี้ยอยากกดออกเกมเลย อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ห่วยยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเหี้ย คิวมาดิเฮียโอ้อะไรอ่ะ ได้เท่าไหร่สองมันยังไม่ถึงเลยน้องพี่ ดูดิ ควยกูบอกไอ้เกมเฮี้ยนี่อย่าไปหาเล่นนะครับไอสัตว์เกมหลอกลวงผู้บริโภคไอ้เฮี้ย เห็นแม่งหงุดหงิดเลย อะไรวะ ไอ้เหี้ยเข้าว่าโอ้โหโคตรโคตรฉุนน่ะ8 บาทโอ้ฉุนจริงครับ โอ้โห อุ้ยหัวเนี่ยปวดไอ้เหี้ยซื้อ8ซื้อ7,000ออก8 บาทเออ ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงเล่นอะคงรวยอะท่านเนี้ย ไอ้สัตว์ 1,000เหี้ยได้เท่าไหร่ก็หงุดหงิดไปหมดอะตอนเนี้ย อะไรวะ ขอแปลในความไม่สุภาพครับ หงุดหงิดนิดหน่อย เฮ้ย มันน่ารำคาญจังวะเฮ้ย เออ ไอ้เหี้ยเกมเหี้ย อะไรวะ หงุดหงิดเลยเหี้ยแต่โดน 7,000 ได้8 บาท อะไรแล้วมันมีเหี้ยหมุนเหี้ยนักหนาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย รู้ว่าไม่ซื้อแม่งอ่ะไอ้เหี้ยเข้าฟรีกูหน่อยเว้ย ปียังไม่เข้าอ่ะ30 ทีอ่ะ โอ้โหคิดดูผมไม่แนะนำนะครับเกมเหี้ยนี่ เล่นไม่แตก ไม่แจกเหี้ยอะไรเลย ผมเล่นให้ดูครับความชิบหายมันเป็นยังไง โอ้โหไม่ใช่เปิดมาไม่ถึง5 นาทีกูจะหมด หรือเมื่อวานดวงดีเกินไปวะ โอ้โห หมดอารมณ์จริงที่จะเจอดอกแรกไป มันเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยโอ้เกมแบบว่าถ้า15 10มันกับหมุนเนี่ยยังพอยิ้มแม่งหงุดหงิดเลยเจอมา8 หมุนบ้าเปล่าน้องอันนี้กะฆ่ากันให้ตายปะเนี่ย โอ้ย กบทองคำ ดูดิ ดูดิ ฟรียังไม่เข้าให้เลย ไอ้เดี๋ยวไปเล่นนะเกมแกอะทำอย่างเงี้ย ถามจริงอะน้อง ทำมาให้คนเขาไม่อยากเล่นหรอ บ้าเปล่าวะ เกมอื่นยังมีแต่กลับมาสักพันสองพันโอ้โหกู8 บาท ทักที่นี่มา ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห5 ปี 6 ปี อะไรอ่ะน้องเอ้ยเกมมันไม่ สภาพมึงก็ไม่น่าใช่เกม6 ปีสปินอ่ะเอาดูดิ เนี่ยกับคูณแล้วจะแจกอ่ะ เรื่องมันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงนะเว้ยไม่ถึง100อ่ะเอาดูอ่ะ ดู อันนี้เป็นไง มันให้บาทหนึ่งโอ้โห ไอ้เหี้ยสตาร์ทรถเลยเหี้ยบ้าเปล่าวะ10 บาทโอ้แบบ โบนัสยังไม่แตกอ่ะ อย่าไปเล่น อย่าไปเล่นเลยเกมเนี้ย โอ้ โบนัสยังไม่แตกให้อ่ะคิดดูดิ ผมไม่เห็นภาพความแบบคำว่าชนะอ่ะไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเลย6 หมุนแล้วแบบ ไม่เอ้ยดูแหมเหมือนจะเกมจะดีโหตามแหไอ้เหี้ย คูณน่ะคูณ2คูณ1อ่ะมาจังเลย พอคูณเยอะๆนิ่ง นิ่งกิ๊บ ป้าเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันเกิดจากโลกไหนเนี่ย ไอ้โลกใต้พิภพ ดูเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน A มาเปลี่ยนมาทำไม น่าเปลี่ยนเรือไปอีกโอ้โห ไหนดูมันเปลี่ยนเดี๋ยวดูมันเปลี่ยน เดี๋ยวดูมันเปลี่ยนนะ เอ้ยเปลี่ยนสวยน้องทำดีครับทำดีแล้ววายมาอย่างงี้บึ้มบั้มโอ้สวย มาแล้ว มาแล้ว เฮียไบโพล่า670โอ้สวยเลย เฮีย bet น้อยแม่งแตกว่ะ เวอร์ไป เวอร์กูซื้อ bet 100แตก8 บาท ซื้อ bet 30แตก3,000ดี โอ้โหดู สามหมุนสองหมุนสุดท้ายคูณ21อ่ะ เออ10มาแถว3น้องชาย โอ้โหค้างนานเกิน10แถว3 K แถว2ก็ได้มาหน่อยเว้ย เออมึงสลับกันเลยที่กูพูดอะสลับกันเหมือนฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องอะไอ้เหี้ย โอ้โห เอแถว3เอแถว2มา แน่ เอแถว1มาเอาดิ เออ เอแถว1ทีนี้รู้ ไอ้เหี้ยแตกดีอยู่ อารมณ์ดีเลย หรือว่าจะล่มแล้วพระป่า ว่าสามัคคีไอ้เหี้ยเอารอดเลย ตอนแรกเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงครับ จัดเอ้ย ใจวิววิวอ่ะ ต้องซื้อครับเกมอย่างเงี้ย นะ เล่นธรรมดาไม่มีวันรวยหรอก เอาแบ่งให้มันแบ่งได้2ทีไป นี่อ่ะ ไม่รู้ว่าคำนวณเลขมันก็ต้องได้มาให้พอ2ทีหน่อยแหละ โอ้โหนี่ บวกกับปิงโคตรเยอะ เออ ยิ่งแตกยิ่งคูณแต่ไม่แตกเลยจะเอาที่ไหนมาคูณ10มาขอไม่ระบุตำแหน่ง10แถว3น้องยายอุ้ยแล้ววายมาเชื่อมผักอย่างนี้โอ้โห โอ้โหกูกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย ดูแล้วตายกันแล้วโลกใบนี้ โอ้โห นึกว่าโลกไปกันจบสิ้นกันแล้วสิ้นเนื้อประดาตัวไอ้เหี้ยอีกเก้าตะปุ่นอ่ะอีกเก้าหมุนน้องชายไปเลยอะไรก็ได้ อารมณ์ดีจ้าเอาไปเลยครับไป น้องชายแล้ววายเชื่อจ้า มาเลย อย่างงี้ชิวๆชิวๆคิดอะไรเยอะใช่ปะใครมันจะไปคิดอะไรเยอะอ่ะถูกปะล่ะ เฮ้ยใจหายเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเกือบตายแน่ เอฟเนี่ยหมุนนานครับพี่ชายผมรู้ว่าแบบเกมที่มันดีใช่ปะล่ะเออ เนี่ยนี่ไงโอ้สวยเลยสวยเลยทำเงี้ยโอ้สวยเลยสวยเลยโอ้ของดีของดีแล้ววายมาเงี้ยโอ้เอาสวยเลยสวยเลย เคสเดี๋ยวสองเลยน้องชายโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อารมณ์ดีเชียร์นะมึง โอ้โหสวยเลยสวยเลยอย่างเงี้ย ไปคันตั้ง โอ้โหถุงเงินมาแถวหนึ่งแม่งรวยจริง มีบวกสปินด้วยเหรอ มาทั้งให้ดูทั้งขวัญตาได้ปะล่ะ เปลี่ยน10อ่ะเถอะ โอ้ย ไปอีก3,000โอ้โหของดีของดี โอ้โห เอ้ยเงินไหลมาเทมาจริง ยังไม่จบแค่นี้เด้งไปคูณ33แล้ว โอ้โห แตกลืมแตกลืม น่ารักจริงเชียร์เกมอะไรก็ไม่รู้ 32,000อะน้องชาย มันไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกครับ มันก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกจริงๆเบ็ด50อะแตกมา32,000มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกถ้าพูดกันถึงเรื่องดวงอะนะ เรื่องดวงชะตาเรื่องวาทศิลป์นะน้อง ขออนุญาตกอดอกแอคเลย เอาละครับวาจาใดที่โกไม่สุภาพเพราะว่าวันนี้โกสติหลุดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวโกจะคุมสติตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับพอดีว่าแบบ มันน่าเกลียดไหมเป็นใครใครก็ว่าใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีแล้วอารมณ์ดีแล้วเอ้ยครับเจอกันครับทุกคน